สวัสดีชาว FreeFire ได้เวลาฉลองวันครบรอบปีที่ 8 แล้วเซอร์ไพรส์เล่นใหญ่จัดเต็มทั้งที แบบนี้ไม่ spoil ไม่ได้แล้ว ไปกันเลย ขอต้อนรับสู่หาดตะวัน แผนที่ใหม่สุดอลังที่จะมอบความสดชื่นให้เกมราวสายลมเย็น หาดตะวันสร้างขึ้นมาสำหรับกลยุทธ์การต่อสู้ที่แปลกใหม่ มาพร้อมกับสุนทรียะแห่งเทคโนโลยีแสงสี ท้องฟ้าที่เปลี่ยนแปลงจากอรุณรุ่งสู่อาทิตย์อัสดง และขนาดแผนที่ซึ่งมีความสมดุลสุดๆ สำรวจพื้นที่ตระการตาอย่างสตูดิโอสวนสนุก พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ชุมชนร่มรื่น โรงบำบัดน้ำเสีย และจุดรวมพล โดยแต่ละแห่งจะมีโครงสร้างและองค์ประกอบเชิงปฏิสัมพันธ์อันเป็นเอกลักษณ์ทำให้เล่นได้อย่างสุดแหวก พร้อมใช้เชิงกลยุทธ์อันไร้ที่สิ้นสุด อย่าลืมจับตาดูให้ดี มีเซอร์ไพรส์ซ่อนเร้นมากมาย กระจายอยู่ทั่วทั้งแผนที่ด้วยนะ มันกำลังรอถูกค้นพบ ยังไม่หมดเท่านี้ หาดตะวันยังมีรางสไลด์ใหม่สุดเร้าใจอีกด้วย ใช้ ice wall ขณะกำลังสไลด์ได้ และสไลด์จะเปลี่ยนสีเพื่อเตือนถึงศัตรูในบริเวณใกล้เคียง ยอดไปเลยใช่ไหมสิ่งนี้เหมาะสำหรับการเดินทางไปมาระหว่างพื้นที่เปิด หรือการตามล่าคู่ต่อสู้เป็นที่สุด อีกอย่างนะ สไลด์ไม่ได้เชื่อมต่อกับตำแหน่งที่ตั้งสำคัญไปทั้งหมด เพราะงั้นคุณเลยสร้างสรรค์การเล่นเหนือชั้น หรือวางกลยุทธ์ตีกระหนาบสุดฉลาดล้ำได้อย่างเต็มที่ ทีเด็ดเคล็ดลับ ห้อยโหนผ่านหอคอยโทรทัศน์เพื่อเก็บโทเค็น 8 ปี ของขวัญเล็กน้อยสำหรับคุณ อยากดำดิ่งสู่หาดตะวันให้ลึกซึ้งกว่าเดิมใช่ไหม นี่เลย กิจกรรมตะวันซิตี้สุดระทึกใจ เพื่อสร้างความมีชีวิตชีวาให้แผนที่ใหม่ ทำภารกิจรายวันและภารกิจพิเศษตามสถานที่สำคัญ เพื่อรวบรวมโทเค็นและปลดล็อกพื้นที่โดดเด่นทั้ง 5 แห่งในหาดตะวัน ผ่านทางหน้าอีเวนต์ สำรวจพื้นที่แต่ละแห่งให้ครบถ้วน เพื่อเปิดใช้งานแอนิเมชันแสนสนุก และรางวัลสุดเซอร์ไพรส์ นี่แหละวิธีที่ดีที่สุดในการสัมผัสกับทุกซอกทุกมุมของหาดตะวัน ความตื่นเต้นยังคงดำเนินต่อไป การเฉลิมฉลองวันครบรอบปีที่ 8 ใกล้เข้ามาแล้ว กระโดดขึ้นรถไฟที่สถานีอินฟินิตี้เพื่อออกเดินทางสู่วงแหวน 8 ปี ที่ซึ่งคุณจะได้ต่อสู้แย่งชิงไอเทมครบรอบ 8 ปีกับทีมอื่น ไอเทมใหม่และ buff พิเศษมากมายในกิจกรรมกำลังรอการเผยโฉม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย โหมดสร้างห้องเพิ่งได้รับการยกเครื่องครั้งใหญ่ ไม่มีบัตรสร้างห้องเหรอ ไม่มีปัญหา ตอนนี้คุณสร้างห้องได้โดยไม่ต้องใช้บัตรสร้างห้องแล้ว แถมบัตรสร้างห้องขั้นสูงใหม่ยังทำให้คุณตั้งค่าห้องได้ทุกประเภทโดยไม่มี cooldown พร้อมด้วยสิทธิประโยชน์สุดเจ๋งต่างๆ เช่น การเปิดเผยห้องแบบปักหมุด ชื่อห้องหลากสีสัน การแสดงเจ้าของห้องพิเศษ การรองรับไมโครโฟนสาธารณะ หรือแม้แต่การแสดงคะแนนทีม ถึงเวลาที่คุณจะได้สร้างห้องที่แสนสนุกสนาน และน่าตื่นเต้นแล้ว สำหรับการปรับสมดุลของ gameplay เราได้ปรับปรุง skill และอาวุธต่างๆของตัวละครดังนี้ ตอนนี้ skill ของพาโลมาจะเพิ่มความแม่นยำอาวุธหลังจากที่ทำลาย Ice Wall จากเดิมที่เคยมอบกระสุนเพิ่มเติมคอร์ดได้ถูกปรับเปลี่ยนให้ยิงกระสุน 3 นัดที่มี damage ต่ำแต่มีอัตราการยิงสูงในขณะที่ยืน และยิงกระสุน 1 นัดที่มี damage สูง และมีอัตราการยิงปานกลางในขณะที่ย่อ แล้ว VSS ก็จะไม่ทำให้เกิดสถานะเลือดไหลอีกต่อไป แต่จะมีอัตราการยิงที่สูงเป็นพิเศษแทน และแน่นอน นี่คือการปรับเปลี่ยนอาวุธอื่นๆ สวยจัง ต้องขอแชร์ภาพไว้สักหน่อย ยิ้มหวาน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเก็บภาพความทรงจำที่ไม่อาจลืมด้วยระบบกล้องใหม่สุดเร้าใจ โต้ตอบกับวัตถุที่กำหนด หรือแวะตามสถานที่พิเศษเพื่อปลดล็อก template ถ่ายภาพกำหนดค่าล่วงหน้า หรือถ่ายภาพของคุณเองได้ทุกที่ทุกเวลา แม้แต่ตอนที่กระโดดร่มลงมา หรืออยู่ในห้องโดยสารเข้าถึงกล้องผ่านวงล้อท่าทาง ปรับโฟกัส เลือกแม่แบบ และสร้างการเล่นลำดับท่าทาง เพื่อเฉลิมฉลองการเปิดตัวฟีเจอร์นี้ คุณจะได้รับท่าทางระดับ epic จำกัดเวลาฟรีเมื่อลองใช้ฟีเจอร์ ปรับแต่งรูปถ่ายที่จะแชร์ได้ด้วยกรอบและสติกเกอร์ต่างๆ เพื่อความเป็นเอกลักษณ์ที่แท้ true อีกทั้งยังโพสต์ท่าปั๊วปังกับเพื่อนได้ด้วยฟีเจอร์รูปถ่ายกลุ่มนอกแมท ซึ่งจะเสร็จสมบูรณ์ได้ด้วยแม่แบบท่าโพสพิเศษเฉพาะ ระบบ Prime กำลังมาในเร็วๆนี้ มาแอบดูกัน สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือการรวบรวมเพชร 100 เม็ดเพื่อปลดล็อก ระบบนี้มีทั้งหมด 8 เลเวล แต่ละเลเวลเต็มไปด้วยสิทธิพิเศษมากมาย ยิ่งเลเวลของคุณสูงมากเท่าไหร่ สิทธิประโยชน์ก็ยิ่งดีมากเท่านั้น และคุณยังจะได้รับรางวัลทั้งหมด จากเลเวลที่ต่ำกว่าอีกด้วย รางวัลเยอะแยะไปหมด ตั้งแต่เหรียญตราพิเศษ กรอบรูปประจำตัว ชื่อเล่นหลากสีสัน ของขวัญวันหยุด ไปจนถึงท่าทางต่างๆ และอีกมากมาย สมาชิก Prime จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงรอยัลล่วงหน้า และโอกาสพิเศษในการคว้าไอเทมของการหวนคืน เจ๋งเป้งไปเลยใช่ไหม เพิ่มเลเวลง่ายได้กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คุณจะได้รับแต้ม Prime 1แต้มทุกครั้งที่ได้เพชร1เม็ด เพชรทั้งหมดที่คุณได้รับมาในอดีต จะแปลงเป็นแต้ม Prime โดยอัตโนมัติ และนับรวมในความคืบหน้าเลเวลของคุณ กังวลเรื่องการรักษาเลเวลงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วง เพียงรับแต้ม Prime เป็นจำนวนเท่าใดก็ได้ในระหว่างเดือน คุณก็จะยังอยู่ที่เลเวลเดิมต่อไปได้แล้ว แต่ถ้าไม่ได้รับแต้ม เลเวลของคุณจะลดลง1เลเวลในวันที่1ของเดือนถัดไป แต่ไม่ต้องเครียดนะ ทันทีที่ได้แต้มอีกครั้ง เลเวลของคุณจะกลับไปเป็นเลเวลสูงสุดเลยล่ะ ง่ายได้ รางวัลเพียบ และไม่ยุ่งยากสักนิด ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะใส่ skin ไหนใช่ไหม ข่าวดี skin กับคอลเลกชันปืนอย่างแอนิเมชันท่าเปิดตัว Skywing การต่อสู้ และอีกมากมาย จะรองรับฟีเจอร์การแสดง skin แบบสุ่มในเร็วๆนี้แล้ว เช่นเดียวกับ skin อาวุธระยะประชิด หมัดและระเบิดมือ สวัสดีแผนที่ใหม่ สุขใจต้อนรับวันครบรอบ ตื่นเต้นกับอีเวนท์ที่กำลังจะมาไหมเอ่ย บอกก่อนนะว่ามีมากกว่านี้อีกเยอะแยะเลยล่ะ